สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำ ปลาตองนะครับ วันนี้ปลาตองนะครับ ปลาตอง ปลากราย ปลาสลาดนะครับ ลักษณะทั่วไปของปลาตองนะครับ ก็จะมีรูปร่างโดยรวมก็คือ มีลำตัวแบนข้าง ครีบอกเล็กมาก ครีบหลังเล็ก ส่วนหัวก็มีขนาดเล็ก มีตาโต ปากกว้าง โดยมีมุมปากอยู่เลยดวงตาไปอีก สันหลังยกสูง มีจุดเด่นก็คือ ครีบท้องติดกันนะครับ ครีบท้องติดกับ ครีบก้นเป็นแนวเดียวกัน ซึ่งจะเคลื่อนไหวอย่างพลิ้วไหว นะครับ เคลื่อนไหวอย่างพลิ้วไหวมากนะครับ เมื่อว่ายน้ำ จนได้ชื่อในภาษาอังกฤษว่า ปลาขนนกนะครับ หรือว่าปลาใบมีด และเหตุที่ได้ชื่อว่าปลาตองในภาษาไทย ก็เนื่องมาจากมีรูปร่างแบนเหมือนใบตอง มีลายเส้นจางๆนะครับ เป็นบ้างอยู่ตาม แนวของลำตัว ที่ฐานครีบหูก็มีจุดสีดำ และมีจุดเด่นอีกประการก็คือ มีจุดสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำอยู่ในช่วงท้ายของลำตัว ซึ่งแตก ต่างออกไป ตามชนิดและอายุวัยของปลา ซึ่งปลาในวัยอ่อนจุดเหล่านี้มักจะรวมตัวกัน ดูไม่ชัดเจน แต่จะแตก กระจายเห็นเด่นชัดเจนเมื่อปลาโตขึ้นนะครับ และยังถือได้ว่าเป็นลวดลายเฉพาะในแต่ละตัวอีกด้วย สีของตัวปลาในธรรมชาติแล้วมักจะออกเป็นสีขาวนวล แต่เมื่อจับขึ้นมาแล้วจะค่อยๆกลายเป็นสีคล้ำๆขึ้นครับ อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดเล็กในแม่น้ำและลำคลองทั่วไป พบกระจายพันธุ์ตั้งแต่อนุทวีปอินเดีย อินโดจีน จนถึงเกาะบอร์เนียว และเกาะสุมาตรา ในอินโดนีเซีย โดยกินอาหารจำพวก ปลาขนาดเล็กและสัตว์น้ำชนิดอื่น จัดเป็นปลาขนาดใหญ่นะครับ ปลาตองโดยมีความยาวเต็มที่ประมาณ 1 เมตร และอาจจะยาวได้ถึง 1.5 เมตรในบางชนิด การขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ติดกับวัสดุใต้น้ำ เช่น ก้อนหิน หรือตอหม้อของสะพาน โดยไข่มีลักษณะสีขาวขุ่น โดยทั้งที่ปลาตัวผู้และปลาตัวเมียช่วยกันดูแลไข่ จำนวนไข่ปริมาณ 500 ถึง 1,000 ฟอง ใช้เวลาฟักตัวประมาณ 7 วันนะครับ สำหรับปลาตอง และก็จะมีปลากรายนะครับปลากรายเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลากรายนี่แหละครับ มีปากกว้างมากมุมปากอยู่เลยขอบหลังลูกตา ในตัวเต็มวัยส่วนหน้าผากจะหักโค้ง ส่วนหลังโก่งสูง ในปลาวัยอ่อนจะมีสีลายเสือคล้ายปลาสลาดนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นสีเทาเงินและจุดกลมใหญ่สีดำ ขอบขาวที่ฐานครีบก้นตั้งแต่3 ถึง 20 ดวง ซึ่งมีจำนวนและขนาดแตกต่างกันออกไปในแต่ละตัวมีขนาดโดยเฉลี่ย 60 เซนติเมตรขนาดใหญ่สุดที่พบก็คือ 1 เมตรน้ำหนักได้ถึง 15 กิโลกรัมนะครับสำหรับปลากราย มักอาศัยอยู่บริเวณที่มีกิ่งไม้ใต้น้ำหรือพืชน้ำค่อนข้างหนาแน่นอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็ก อาหารก็ได้แก่ปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็ก พบในแหล่งน้ำ ทั้งแหล่งน้ำนิ่งและ แม่น้ำทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงในประเทศใกล้เคียง ปัจจุบันพบน้อยลงมากนะครับสำหรับปลากรายนะครับ ปลากรายก็เป็นปลาน้ำจืดอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมบริโภคโดยเฉพาะใช้เป็นวัตถุดิบในการ ผลิตทอดมันหรือลูกชิ้น ราคาขายในตลาดจึงสูง ส่วนบริเวณเนื้อเชิงครีบก้นเรียกว่าเชิงปลากรายเป็นส่วนที่นิยมเอามาปรุงอาหาร โดยนำมาทอดกระเทียมหรือชุบแป้งทอด แม้ว่าเนื้อจะมีก้างมากนะครับแต่ก็เป็นที่นิยมเพราะมีรสชาติอร่อย นอกจากใช้เป็นอาหารแล้วก็ยังนิยมเลี้ยงเป็น ปลาเศรษฐกิจเช่น เลี้ยงใน ท้องร่องสวนนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามด้วยนะครับ ที่เลี้ยงง่ายอดทนและจะมีราคาแพงยิ่งขึ้นในตัวที่มีจุดเยอะๆนะครับหรือตัวที่ สีกลายเป็นสีเผือกนะครับหรือสีทองคำขาว ในตัวที่เป็นปลาพิการลำตัวสั้นกว่าปกตินะครับมีชื่อเรียกอย่างอื่นเช่นปลาหางแพน ใน ภาษากลางปลาตองในภาษาอีสานปลาตองดาว ในภาษาเหนือเป็นต้นนะครับปลากรายนะครับ ปลากรายเผือกนะครับเป็นที่นิยมนำมาเลี้ยงเป็นปลามงคลนะครับเป็นปลานำโชคนะครับปลากรายนะครับหรือว่าปลาตองนะครับปลาตองลายนะครับที่เห็นอยู่ตัวหนึ่งอยู่ริม ฝั่งโน้นนะครับที่ ก็จะเป็นปลาตองลายนะครับปลาตองลายนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นปลากราย ปลากรายเผือกปลาตองเผือกนะครับเป็นปลามงคล เนี่ยครับปลากรายนะครับปลากรายก็จะเป็นจุดดำๆนะครับตัวข้างหน้านะครับเรียกว่าปลากรายนะครับเป็นจุดดำๆส่วนปลาตัวที่อยู่ริมสุดข้างโน้นนะครับริมสุดฝั่งโน้นนะครับที่ พักพวกบังอยู่นะครับก็จะเป็นปลาตองลายนะครับเป็นปลาตองลายสังเกตง่ายๆดูที่ลายนะครับแต่ถ้าเป็นปลากรายก็จะเป็นจุดๆนะครับเป็นจุดๆ แต่ปลาตองก็จะเป็นปลาตองเป็นลายๆนะครับ ส่วนปลากรายก็จะเป็นกลมๆจุดกลมๆนะครับอยู่แถวแผ่นหางนะครับ ลักษณะของ ปลานะครับแตกต่างกันที่สีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะครับ สวยงามนะครับการแบกว่ายน้ำนะครับผิวไหวนะครับ ปลากรายเผือกนะครับ แล้วก็ปลาตองลายนะครับที่เห็นนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ปลากรายนะครับปลากรายที่เป็นจุดๆนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ การว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำก็เป็นว่ายน้ำอยู่เป็นกลุ่มนะครับเป็น กลุ่มนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ว่ายน้ำเป็นระเบียบนะครับผิวไหวนะครับสวยงามนะครับ อยู่ในตู้ปลาก็สวยงามนะครับ ก็แผ่นหางหรือครีบก็จะพลิ้วไหวนะครับ ปลาตองลายนะครับที่มองเห็นนะครับ ส่วนอาหารนะครับปลาตองปลาตองลาย ปลากรายหรือว่าปลาสลาดนะครับเอามาทำอาหารได้อร่อยอร่อยนะครับอย่างเช่น แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายอย่างนี้นะครับ ห่อหมกปลากราย แกงเขียวหวานปลากรายไข่เค็ม ทอดมันปลากรายพวกนี้นะครับ ห่อหมกปลากราย พริกแกงนะครับห่อหมกปลากรายพริกแกงแกงเขียวหวานหน่อไม้เส้นลูกชิ้นปลากรายนะครับ น้ำยาป่าปลากรายนะครับ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายพวกนี้นะครับทอดมันปลากราย นะครับทอดมันปลากรายเด้งกรอบ เยอะแยะนะครับคั่วกลิ้งปลากรายแกงลูกชิ้นปลากราย กะเพรากรอบนะครับ ห่อหมกปลากรายนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับอาหารที่ทำมาจากปลากรายนะครับ ปลาตองนะครับ ทอดอย่างนี้นะครับอร่อยนะครับ เป็นปลาที่ ทำอาหารได้ อร่อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็นำมาเลี้ยงอย่างที่เห็นนะครับนำมาเลี้ยงเป็นปลา นำโชคนะครับปลานำโชคก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ